สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรำให้กับ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะโอ้นี่นะคะพี่แดงกับอนุสรณ์นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โหแสบตาอีกแล้วครับกล้องนี้นะฮะ เอฟ ซี
โอ้เห็นแล้วต้องตกใจเลยนะคะ น้องอดิศรเห็นแล้วตกใจเลยค่ะนี่นะคะ ก็แม่น้อยมาแล้วนะคะ
เอามาไว้ตรงนี้นะคะ ใครจะใช้จะอะไรก็ได้เลย
แต่งตัวยัง
นะคะ
พี่ร้อนแต่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูก แต่งตัวนี่ของแม่น้อย
พัดลมมือถือ โอ้ผู้ใหญ่นิ่มสวัสดีค่ะ
ได้น้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แต่งไปไป
อ้าวนี่แม่น้อยเนี่ยใช่ไหม
มีมีมีตรงนี้นะคุณนาทีล่ะคะ
คนนี้หรือคนนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เหรอ สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะ วันนาทีอยู่ศาลาโน่นค่ะ
อันนี้นะเดี๋ยวป้าคือมันเอามามากไม่ได้เนาะป้าก็ต้องเอาของมาไปบ้านนู้นด้วยไปที่บ้านด้วย และตัวนี้ก็เอาไว้ตัวกลางให้ช่างทุกคนอ่ะนะว่าถุงมือใช้
นี่ป้าแตนมาแล้วดูหน้าฉันน่ะสวยไหม
เห็นอันนี้จับจอบจับอะไรอะเนาะมันก็มันก็ไม่นี่มันมันไม่ลื่นเนาะ ที่บ้านเรามันก็มีขายใช่ไหม มันไม่ลื่นมันมีสิบสิบชุดอะนะตัวนี้มันเป็นสิบคู่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวป้า
เดี๋ยวค่อยถ่ายยังไม่ได้ไปหรอก
อันนี้นะคะ อันนี้สำหรับตัว อันนี้ตรงนี้อ่ะเขาใช้กันเนาะ
แม่จะส่งเมืองนอกไปให้ลูก
และอันนี้นะคือหมายถึงว่าถ้าไม่ได้ทุกคนก็อย่าว่าเนื้อเพราะว่าป้าก็รู้จักกันก็ไอ้นี่เนาะ คือ เดี๋ยวอันนั้นสารใช่ไหมมันก็มานิดหน่อยนะ เดี๋ยวนะอายหน่อย
ทุกคนยูทูบเบอร์
เออแม่ออฟเอาไปนะแม่ออฟแล้วก็น้องเบย์แล้วก็แม่พีนะคนละสี่คู่แล้วก็ฝากให้ ห้าสี่ยี่สิบแล้วก็ฝากให้น้องดอนด้วย ดอนไอ้นั่นน่ะ
คนละสี่คู่
ไม่ไม่ไม่ดอนไอ้ดอน
ดอน ยี่สิบคู่ทั้งหมด
ดอนหัวสูงแม่ผู้ใหญ่หัวสูง
ดอน ดอน
ถ้าถ้ามันมียี่สิบคู่ก็ได้ห้าคนใช่ไหม
ดอน
ห้าสี่ยี่สิบนะ แล้วก็ญาติก็มากันตรงนี้ก็มา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story ครับ
นี่ก็ใส่อย่างนี้ก็ได้ เนาะ ที่จริงมันก็ไม่มีค่าอะไรมากมายหรอกแต่คือสินน้ำใจเนาะ
มีคุณแม่ นำถุงมือมาให้ครับผม
อยากได้มาเยอะๆแต่มันน้ำหนักมันเกิน อันนี้อันนี้นะ เออเนี่ยแบ่งกันอันนั้นคนละสี่คู่ใช่ไหม อันนี้ จะบอกให้นะเขาบอกช่างตั้มเป็นสิงห์เหล้าขาวใช่ไหมแต่ห่อห่อหุ้มตัวทุกครั้งอันนี้ตัวทำความอุ่นนะคะ คือถ้าใส่เดี๋ยวป้าจะอธิบายเนาะ นะป้าน้องเนงรู้แล้วแหละถ้าอยู่ต่างประเทศ
ครับ
นี่นะ
ครับผม
ที่ทำความอุ่น คือหมายถึงว่าถ้าเราแกะแล้วก็มันมันจะมีสิบสองอันใช่ไหมหนึ่งอัน เราใส่เสื้ออย่างนี้ เราใส่เสื้อหนาวแล้วนี่แกะตัวนี้อันหนึ่งเอากาวมันติดตรงเสื้อหนาว แล้วอันนี้ใส่ข้างหลัง แล้ว
อืม
อื
ใส่เสื้อมันก็ไม่หนาวแล้วตัวทำความอุ่นแต่ห้ามใส่นอนเด็ดขาดอันตรายนะ
ม อ๋อ อ
อ๋อื
ม
เสร็จเรียบร้อยแล้วตราบได้ว่าถ้าเราเอาเสื้อไปแขวนมันก็หมดแล้วนะมันจะแข็งตัวนะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่เอาฝากให้ป้าแตน เนี่ย
ไหนไหนไปให้ให้ลุงของ
ไม่ไม่ไม่แล้วคุณนาทีสูบบุหรี่ อืม และตัวนี้ป้าเคยเห็นย่าพา ย่าพาคือยังไงไปตกปลา แล้วก็จะแบกคันเบ็ดไม้ไผ่มันยาวใช่ไหม ป้าก็เลยซื้อตัวนี้มาให้เวลาไหนอันนี้ใส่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 กระเป๋าเนี่ยเนาะใส่ย่ามอ่ะแล้วนี่อย่างเงี้ย อุปกรณ์ทุกอย่างนะ เอ่ออุปกรณ์ทุกอย่างอันนี้มันคือนี่ มัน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 จะมีหมดอะนะเดี๋ยว เสียงเปลี่ยนลงมาเมืองไทยเนาะโดนอากาศร้อนๆหนาวๆเดี๋ยว หนึ่งองศาตอนป้ามาเนี่ย อันนี้คือที่ว่าตัวถ่วงความหนักเนาะ อันนี้ตัวทุ่นที่เสียบ และนี่เชือกเบ็ดอันนี้มันจะมีเป็นชุดของมันอยู่ตรงนี้
อ๋อเพิ่นเห็นยาพาไป
เออไปตกปลาเห็นแล้วแบกไอ้นั่นมันเกะกะ และนี่ ตะขอสแปร์เวลาไม่นี่ มันใช้ง่ายๆสะบัดเปิดออกมาแล้วสะบัด
นาที แม่ถามอาถามหานาที
สะบัดแล้วก็
มาแล้ว
ผูกเชือกง่าย
คุณนาทีรูปหล่อมาแล้วไง
แล้วนาที
ให้บอกลูก
ๆอุยตายแล้วสิงห์อมคันเหมือนกันป้ามีของมาฝาก
ให้บอกคุณนาทีไปหรอ
อ่าสิงห์อมควันเหมือนกันป้าก็เลยเอาของมาให้ อันนี้ฝากให้ยาพานะคะ
มาถ่ายคุณนาทีนี่เลยนี่
อันนี้กองกลางอ่ะนะกองกลางที่นี่ใครจะใช้ก็ได้
น้อยใหญ่ใหญ่นะ
เอาอมควันครับ สูบบุหรี่เสร็จแล้วจะทิ้งเราใส่ตรงนี้แล้วก็ปิดฝาใส่กระเป๋ากางเกงได้เลย แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ้ามันเต็มแล้วก็ไปเททิ้งแล้วมาใช้ใหม่อ่านี่ อันนี้เป็นสเปรย์เป็นอะไรมันเอามาเผื่อไว้เผื่ออันนี้
รอรอไหมตัวจริงนะ
รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเที่ยวที่มัดจังก็กดเตะ ก็กดกี่เตะทับเตะ
แล้วเอิ้นแฟน
ก็กดก็กดก็กดเท่านั้นนี่นี่ทับเตะ ฮะ
ไม่ต้อง
ลูกชาย ลูกชายไม่ใช่สามีค่ะ
สามีสามี
ตัวเองนะจะบอกให้นะ
แม่กินเด็กเหรอ แม่ แม่กินเด็กเหรอ
เป็นอมตะป่ะ
เป็นอมตะไหม
แล้วใครใครจะไปไอ้นั่นฝากให้ตั้มๆหน่อย
ก็เดี๋ยวผมนะกับกับแม่ยาชีก็ได้
เออฝากยาชีก็ได้ นี่
เข้า
เรารู้หมดว่านี่เราเขียนไปเราก็เคยเขียนตอบไปว่าอยากให้มันไม่มีใครอ่านใช่ไหมแล้วพอดีน้องลูกของน้องแอน เข้ามาเป็นเพื่อนเฟซป้าป้าก็เลยบอกว่าเออน้องแอน
แต่ให้พี่ชาย
บอกให้นะว่าถ้าป้าแตนมาที่นี่นะ ก็อยากได้ของข้าวที่เอาใช้ไม่ได้ผักไอ้ผักอะ ที่ป้าเห็น น้องเบ้นย่าชีแล้วก็แม่ทีไปซื้อวันนั้นที่บ้านย่าพา เออ แล้วป้าอยากได้ คือเอาขนาดนี้ใส่ข้าวสักครึ่งนี้เราเอาใหญ่อย่างนี้ ถ้าถ้าขนาดนี้เอาสักสองใบ สองหรือสามแล้วใหญ่อย่างนี้สักสักสองใบ
ใบเล็กสองแล้วก็ใบใหญ่สอง
เออ ประมาณว่าเรากินคนเดียวป้าจะเอาไปที่นู่นด้วยก็คือมีข้าวแล้วป้าก็ใส่หน่อย ใส่ไว้กินเนี้ย
ตอนนี้ได้เยอะกว่ายาฮันนี่
มีอยู่จ้ะ
ยาฮันนี่มีอยู่
อ๋อย่านี่มีใช่ไหม
จ้ามีค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวก็มาดูกัน
จ้าจ้า
ลำเสียงมาให้แกดู
ค่ะค่ะลำก่อน
ผู้ใหญ่นิ่มสู้ๆนะคะ นี่ถุงมือมาฝากผู้ใหญ่นิ่มคือมันเอามาเยอะไม่ได้เนาะ อยากเอามาเยอะๆก็คนละอันนั้นน่ะที่ที่ที่พูดเมื่อกี้นะอืมเพราะว่า ป้าเห็นน้องสมบัติไฝกอยแล้วไงมันอันตรายไง แล้วตัวนี้ถ้ามันจับมันก็ยังแน่นหน่อยหนึ่งใช่ไหมอ่า นะแล้วก็ อะไรอ่ะ ที่ว่าใครอะเมื่อกี้ที่ป้าบอกน่ะไม่สูงไม่ฮีอะไรนั่นแหละห้าคู่และของน้องดอนอีกนะห้าคู่นะ เห็นไปเก็บยางน้ำน้ำน้ำกรดแล้วดูอันตราย แล้วก็สร้างใช้สร้างอะไรสร้างตรงนี้นะไม่ใช่นี่
นี่ครับนี่ครับนี่ใช่
เออนั่นแหละนี่ครับ มีตรงนู้นนะที่ว่าเป็นกองกลางนะถุงมือสามสิบคู่พอดี โอเค แล้วถ้ามีนางรำอยู่ก็ลองบอกป้าดูสิ
อ่านับ
เยอะแม่
นับนับ
ยี่สิบสามสิบ
นับนับนับ
ไม่ใช่ว่ายี่สิบสามสิบ
พี่เจนไปแต่งตัว
ก็ประมาณสิบกว่าคนน่ะ
มีอยู่แม่มีอยู่
อ่า
ครบแล้วไม่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
พี่น้อยนั่งข้างบนนี่อย่าไป
นี่ไงเดี๋ยวพี่เจนไปแต่งตัว
นับแล้วนับแล้ว
อ๋อค่ะ
อย่างนี้ไม่ดีนะ
สองสาม
ไม่ชอบใครมานั่งข้างบน
แปดเก้าสิบ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อ่า
สิบแปด
ขาดเจน
อีกคนหนึ่งสิบเก้าหายคนหนึ่ง
เออนั่นเดี๋ยวเจนนับ
นับหมดนับแล้ว
ใช่ใช่
หนูนาหนูนาไหม
นับหมดใช่ไหม
อ่าสิบเก้าคนแม่
อ่า
นั่นน่ะ
นับแล้ว นับแล้ว นับแล้ว
หนูนาก็มาอยู่
เออแม่ทินไปบอกว่า
หนูนาว่าเรามาหาแม่น้อย
นู่นไง นู่นนู่นหนูนานั่น นี่นี่ไงแม่ออฟแม่ออฟนั่นหนูนาน่ะหนูนาหนึ่งคน
เมื่อกี้เมื่อกี้นะถ้าถ้านาทีเห็นนะนาทีจะขำทุกคนเห็นจะขำหมูตกรถ
ใครตกรถ
หมูตกรถ
ใครตกรถ เช็ดเช็ด อ่ะ คนอ่านแม่นะ
จะลง
น้องเมย์อ่ะน้องเมย์อ่ะแฟนน้องเมย์อ่ะไปเก็บเห็ดอ่ะป้าเสียดายเห็ดบานๆป้าชอบ ป้าติดตามหมดที่ไปต่างประเทศอ่ะ เดี๋ยวสายตาก็ไม่ดีเดี๋ยวก่อนเปิดรหัสกระเป๋าก่อน
เห็นผมไปเก็บเห็ดด้วยเหรอครับ
ป้าติดตามหมดพายลงพายเรือเรือรั่วนั่นน่ะ
อ๋อเรือรั่ว ใช่ใช่ครับผม
จะดูมอสอยู่ในนี้
แสดงว่า เป็นพันยงพันแท้พันแท้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะย่าซื้อนี่มาให้ป้ารวมทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็รวมนางรำเราจ่ายเงินไปเลย เออแล้วก็จะให้ใครก็ได้ให้ย่าก็ได้เป็นคนจ่ายเงินนางรำป้าจะไม่ให้คนละคนมันมันมันดูไม่ดี
หมูนี่ได้ยิน
ได้ยินบอก
เนี่ยนะคะก็แม่น้อยกระซิบ
ออกกล้องหรือเปล่าล่ะ
ปักไกโล
อะไรกับคุณนาทีนาทีก็ ร้องดังลั่นเลยนะคะ
ได้แล้วคนเดียว
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมพี่นะคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวก็
ที พี Skin ที พี โกโก้ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ